โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง ADMIN LIFT ที่ให้บริการรับฝากขาย ไอ ดี เกม รับกลาง ไอ ดี เกม เติมเพชรฟีฟาย แต่ละรหัสราคาไม่แพง เริ่มต้นที่หลักร้อยบาท มีมากมายให้เลือกซื้อเลือกหา ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ที่นี่เลย YouTube ADMIN LIFT เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ADMIN LIFT เดี๋ยวลิงก์ YouTube ผมจะทิ้งไว้ใต้ Description เลย
โอเคก็ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X ทูอยู่ผมครูต้วย ห้าสิบหก มม และวันนี้ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับใครเนี่ยที่สนใจอยากจะฝากขายรหัสสินค้า Free Fire นะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะใครอยากฝากขายเนี่ยทักเพจมาได้เลยนะครับ ค่าฝากมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับนะในการฝากขายแต่ละครั้งเนี่ยคุณต้องโอนค่าฝากก่อนทำคลิปนะครับ จะไม่มีเอ้าเดี๋ยวโค้ช S ไหนบอกว่ามันยังมีอยู่เหรอ มันยังไม่มีนี่โค้ช S น่ะ เออใช่ไหมโค้ช S ไม่มีแล้วนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครอยากจะฝากขายสินค้านะครับ มีค่าฝากเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทุกคนครับ อย่างเช่นคุณอยากจะฝากขายราคาที่ หนึ่งพัน บาท คุณก็เอา หนึ่งพัน เนี่ยไปหารด้วย สิบ มันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นก็คือค่าฝากที่คุณจะต้องโอนเงินก่อนทำคลิปนั่นเองนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่อยากฝากขายนะครับ ก็ตามนี้นะครับนะผมพูดบ่อยมากนะครับนะหรือว่าถ้าคุณอยากฝากขายคิดง่ายๆเลยคุณตัดศูนย์ตัวสุดท้ายออก นั่นก็คือค่าฝากที่คุณจะต้องโอนก่อนทำคลิปนะครับนะสำหรับใครอยากฝากขายเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมเงินค่าฝากมาก่อนนะครับ จะไม่มีแบบว่าขายก่อนแล้วเอาเงินค่าฝากค่อยหักเอาวันนี้ก็ไม่มีนะครับทุกคนครับนะหรือว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะซื้อรหัสสินค้าไหนนะครับนะให้ทุกคนเนี่ยดูในคลิปก่อนนะครับ ดูคลิปไม่จบนะครับ ค่อยมาถามนะครับว่ารหัสสินค้านั้นมีอยู่หรือเปล่านะครับ บางคนเนี่ยดูที่หน้า description เฉยๆนะครับนะไม่ดูนะครับดูแค่หน้าปกอย่างเงี้ยไม่เอานะครับนะดูว่ารหัสสินค้าอะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ทุกคนครับแล้วก็ก่อนที่คุณจะทักมาเนี่ยคุณดูที่ใต้ description ก่อนนะครับนะในลูกศรข้างล่างนี้นะครับนะคลิกเข้าไปดูนะครับว่ามันเนี่ยมีรหัสสินค้าประมาณ เจ็ดถึงแปด รหัสนะครับในแต่ละหนึ่งคลิปนะครับ คุณก็ดูว่ารหัสนั้นน่ะขายไปแล้วหรือยังนะครับ ให้คุณดูที่ใต้ description ก่อนนะครับ ทุกคนครับแล้วค่อยทักมาถามนะครับ ถ้ามันยังไม่อยู่นะครับ ถ้ายังมันยังอยู่หรือว่ามันลดราคาแล้ว ผมก็จะเขียนว่าอ่าอยู่ลดราคาประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับก็ให้ทักเพจมาถามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่สนใจอยากจะปั๊ม rank Free Fire นะครับนะทางเพจของเราก็มีบริการปั๊ม rank Free Fire ด้วยเช่นกันนะครับทุกคนครับอัตราค่าบริการปั๊ม rank ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับหรือว่าใครที่สนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire นะครับนะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นในการเติมนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนครับอัตราค่าบริการนะครับและส่วนโค้ด S หมดแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับนะโค้ด S เนี่ยหมดโปรโมชั่นโค้ด S ไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่กับการฝากขายรหัสสินค้านะครับเออแล้วก็การผ่อนนะครับทุกคนครับการผ่อนการจองหลายคนเนี่ยถามมานะครับไม่เข้าใจการผ่อนการจองฟังคลิปนี้แล้วจะเข้าใจการผ่อนการจองนะครับ สำหรับการผ่อนการจองนะครับทุกคนครับนะมีแบบว่านะครับนะมันก็จะเป็นแบบว่านะครับสำหรับใครอยากผ่อนอยากจองเนี่ยต้องมีอ่าค่าธรรมเนียมในการผ่อนการจองเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างเช่นคุณอยากจะซื้อรหัสสินค้านี้นะครับแต่มันราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะคุณก็ต้องนะครับถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองเนี่ยคุณต้องโอนเงินก่อนหนึ่งร้อยบาทนะครับนะเพื่อที่จะทำการผ่อนการจองก็คือโอนเงินหนึ่งร้อยบาทนั่นเองครับอืมถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองโอนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับนะมันคือ หนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่ารหัสนะครับทุกคนครับหรือว่าถ้าคุณอยากจะจ่ายสดคุณจ่ายแค่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าคุณอยากจะจองนะครับผมขอจองรหัสสินค้านี้ครับนะค่าจองก็หนึ่งร้อยบาทค่าผ่อนก็หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับนะถ้าเมื่อคุณจ่ายหนึ่งร้อยบาทเสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็จะได้จองรหัสนั้นนะครับรหัสนั้นก็คุณก็ได้จองไว้แล้วนะครับทุกคนครับหรือว่าคุณหนึ่งอ่าเมื่อคุณจ่ายหนึ่งร้อยบาทปุ๊บนะครับคุณก็จะได้ผ่อนรหัสนั้นนั่นเองครับแต่ถ้าคุณอยากมาจองปากเปล่านี้ผมไม่รับนะครับทุกคนอืมก็จะประมาณนี้ครับในการผ่อนการจองก็ ผ่อนผ่อนได้นะครับจองได้ไม่เกินสามสิบวันนะครับนะถ้าเกินสามสิบวันแล้วก็คือโมฆะนั่นเองนะครับก็ขอตัดสิทธิ์แล้วกันนะครับนะเมื่อคุณที่โอนเงินมาไม่ครบก็ต้องผ่อนให้ครบจองให้ครบภายในสามสิบวันจ่ายเงินให้ครบภายในสามสิบวันนั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปสู่การขายรหัส Free Fire ฝากขายรหัส Free Fire ของเรากันต่อเลย โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้าเจ็ดเจ็ดหกในราคา สองพันสามร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล เจ็ดสิบครับไลท์สี่สี่ศูนย์ห้าครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับเหลืองเตอร์กันเลยเดียวไปดูที่แฟชั่นตัวละครครับแฟชั่นตัวละครของเราโคโนซีโร่โจเซฟไฮนิโตะหงอคงอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับไปดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวกันเลยครับ นี่เลยครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงตึงๆแรงๆครับทุกคนครับเซตตาดงตาแดงของเรามีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะหัว J องหัวขาว จี เอ็ม ครับ นี่เลยนะครับใครที่ชื่นชอบหมวกองหมวก เอฟ อาร์ ยู เค เซนโซปราโตสุดเท่สุดแรงครับหมวกของเขานั่นเองครับนะคนนี้เลยครับนะเซตแบบว่าสุนัขจิ้งจอกมีแน่นอนครับทุกคนครับเซต อาร์ ยู โอ เค ของเรานั่นเองครับ โอ้ตึงๆแรงๆครับทุกคนครับหน้ากากดงหน้ากากดำหน้ากากขาวอะไรต่างๆครับนะมันจะเป็นผ้าปิดปากอุ้ยลายเพ้นหน้านะครับทุกคนโคตรเท่นะครับนะดูที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างครับเสื้อผ้าของเราครับทุกคนครับก็จะตามนี้นั่นเองนะครับทุกคน นี่เลยนะครับนะมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างนะครับกางเกงกางเกงของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับนะแฟชั่นรองทงรองเท้าของเราก็จะตามนี้นะครับรองเท้าตรงรองเท้าแตะอะไรต่างๆครับครบเซตกันเลยทีเดียวครับชุดก๊อตจิครับเป็นไงครับนะก๊อตจิสีสีเขียวอ่ะกรีนก๊อตจิอ่ะไม่ค่อยมีใครมีเท่าไหร่นะครับทุกคนครับนะไม่ค่อยมีใครที่มีแล้วเอามาฝากนะครับแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง นะครับนะนี่เลยครับตัวละครของผู้หญิงของเราครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นหัว อาร์ ยู โอ เค สุดเท่สุดแรนะครับ ก็มีมาให้เหมือนกันครับทุกคนครับแว่นตรงแว่นตาบอกเลยว่าแลกคริสตัลเนี่ยเอาไปแลกหัว อาร์ ยู โอ เค แว่นตา ยู เค เนี่ยใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อกันแน่นอนครับนะมาดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับทุกคน นี่เลยนะครับมนุษย์ยกหงยกหินอะไรต่างๆมีแน่นอนครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับนะเสื้อคอตรงคอเต่าเนี่ยนะครับธรรมดาแต่ไม่ มันดูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับทุกคนครับ ก็จะตามนงตามนี้ครับแฟชั่นรองเท้าของเรานะครับ สองพันสามร้อย บาทนั่นเองครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครกันต่อเลยนะครับหูตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับเลเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวครับเป็นกรงเพนกวินคอลเลกชันครับ นี่เลยนะครับนะโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับเยอะแยะมากมายไก่กองเป็นยองใหญ่กระเป๋าสะพายสุดเทศสุดแต่ครับโอ้กระเป๋าก็เยอะนะครับทุกคนครับนะกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บรอดของเราร่มชูชีพครับภาพพื้นหลังก็นี่เลยครับ เป็นอะไรที่เยอะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับเวลเจ็ดสิบครับทุกคนครับนะเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับสกายวงสกายวิงเวลเจ็ดสิบมันต้องมีแบบเสื้อนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเสื้อก่อนนะครับ เสื้ออ่า level up นะครับมันต้องมีสินะครับนะอยู่ไหนนะ เสื้อ level up นี่ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับ ใครเจอเสื้อ level up บ้างครับนะเจ็ดสิบต้องมี level up แล้วนะครับเอ้า เดี๋ยว เสื้อ level up เจ็ดสิบต้องมี level up นี่ อืม เอ๊ะทุกคนผมหาเสื้อ level up ไม่เจอนะครับนะถ้าอยู่แถวๆนี้แหละนะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเสื้อ level up ก่อนครับ ไม่เวลเจ็ดสิบต้องมีเสื้อ level up นะครับทุกคนครับนะใช่ปะ นี่เจ็ดสิบต้องมีเสื้อ level up แล้วครับเดี๋ยวผมหาเสื้อ level up ให้ทุกคนก่อนนะครับทุกคนครับนะ หรือว่าเขาออกไว้แล้วเหรอเจมเอาออกไปแล้วเหรอเสื้อ level up อ่ะ นี่ครับทุกคนครับนะ เฮ้ยหาไม่เจอว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเจ็ดสิบต้องมีเสื้อ level up นะ เฮ้ย หายไปไหนวะ แล้วผมไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนรูปแบบเหรอ อันนี้ช่างมันนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่อาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับนะ เอ เค มังกรครับ เอ เค ของเราครับทุกคนครับมังกรเขา skin ปืนหลักผมว่าครบพร้อมเล่นนะครับนะนี่ครับสกายคิวปิดเลิฟกอซ่า เอ เค สองเก้า ฟาร์มัส เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเรา เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสิบ ปืนพลาสมากันครับ เอ็น จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับทุกคนครับทอมสันของเรา skin นี้บอกเลยว่า เป็น skin ที่ดีนะครับ ใน สี่ วี สี่ ใครชื่นชอบเนี่ยนะครับลูกซองครับทุกคนครับนะลูกซอง Evo นะครับเลเวลสองลูกซองไฟไซตามะอะไรต่างๆครับสปงสเปซครับนี่เลยสี่กระบอก เอ็น หนึ่งแปดเจ็ดถาวรนะครับไม่ใช่หนึ่งถาวรหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เอ เค นะครับ เอ็ม แปดสอง บี ถาวรครับทุกคนครับนี่เลยครับสายดันแรงแรงเกียนเนี่ยเขาชอบใช้กันนะครับทุกคนครับเนื่องจากว่า เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด มันไม่มีใครแบบระยะระยะระยะไกลไม่สู้อ่ะจริงๆนะครับทุกคนนะยิงเจาะ ice wall แล้วก็ตายเลยนะครับนะนี่ฟีดของเราระเบิดมืออีกสิบสามรูปแบบ ice wall อีกสามอันครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในราคา สองพันสามร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับมาด้วยเลเวล หกสิบสาม ไร้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นฮายาโตะโคโนอัลโลกอะไรต่างๆครับครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับนะตัดภาพมาที่อ่าอัลโลกกันเลยครับนี่เลยครับทุกคนแฟชั่นหัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับแฟชั่นแว่นตรงแว่นตา สายไฮโลไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับทุกคนครับชุดแปดบิตครับทุกคนครับก็มีมาให้เหมือนกันครับนี่เลยครับทุกคนครับหน้าตาดงตาแดงเขาเรียกว่าอะไรนะหน้ากากดำนั่นเองครับลงหลอมครับทุกคนที่หลายคนต้องการครับทุกคนเสื้อเปิดบงแปดบิตอะไรต่างๆครับก็มีมาให้ชุดเซ็ตโอ้เยอะแยะมากมายครับทุกคนครับนี่เลยนะครับ เสื้อแหลงซีซั่นสี่ครับทุกคนครับเสื้อเอซุดสุดเท่สุดแลของเรา นะครับเป็นไงครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อไก่แปดบิตครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกางกงกางเกงของเราครับตามนี้เลยนะครับทุกคน บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยครับนะผ้าใบเรดองเรดไออะไรต่างๆครบเซตกันเลยเดียวครับทุกคนครับชุดเซตก็จิเป็นไงก็จิตัวนี้เนี่ยผมไอซ์กาก็จิเนี่ยไม่ค่อยมีใครมีนะครับแพ็กเกจตัวละครอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับ โอ้หัว ยู เค มีแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะแฟชั่นหัว ยู เค ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนครับซูเหมยฟางสกาเลตเฟมอะไรต่างๆหนวดโค้งหนวดขาวบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสายไฮไลท์เนี่ยถูกใจแน่นอนครับทุกคนครับใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ นี่เลยครับซีซั่นสี่ซีซั่นห้าครับทุกคนครับกับเสื้อไก่แปดบิตนะครับนะเสื้อไก่แปดบิตนั้นไม่ค่อยมีใครมีครับเนื่องจากว่ามันหายากมากครับทุกคนครับนะสำหรับใครมีเนี่ยก็คือว่าเป็นของ rare ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเป็นว่าใส่เสื้อไก่แปดบิตเนี่ยนะครับทุกคนนะแบบอืมนะครับนะตึงตึงอ่ะทุกคนต่อไปนะครับดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับทุกคนครับเพนกงเพนกวินหมีแพนด้าอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลคชันท่าทางท่าไก่ครับนี่เลยครับนะนะครับ สองพันห้าร้อย บาทได้ท่าไก่ท่าดันพื้นครับทุกคนครับดันพื้นขาลอยนี่ครับเขาเรียกว่าดันพื้นขาลอยใช่ปะฮ่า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 อะไรต่างๆครับนะพี่ครับมีท่าดันพื้นขาลอยฟ้าไหมครับนี่เลยครับท่าดันพื้นขาลอยฟ้ากล่องลงใจยานพาหนะครับทุกคนแอร์บอร์ดของเราร่มชูชีพครับทุกคนไซตามะเอสุดอะไรต่างๆภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยครับรูปภาพ A B C T H ครับทุกคนตาของเรา Sky Wing ครับ ไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ เค ครับ เอ เค Unicorn เอ เค ขาวครับเป็นไง เอ็ม สี่ สกาครับทุกคนครับนะกอซ่านะครับ เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาร์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ครับทุกคนครับนะ เอส เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ครับ จี สิบห้า ก็นี่เลยครับ shotgun ของเราครับไบโอฟอสสีเขียวครับสปงสเปซสไนปง sniper อะไรต่างๆ เอ็ม แปดสอง บี อีกสิบวันครับทุกคนครับนะ sniper ของเราครับนี่เลยครับ Yellow Puma ครับ damage บวกสองกันเลยทีเดียวพิซซ่าของเราครับทุกคนมาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแลเป็นไงคาตานะแลแลด้วยนะครับทุกคนระเบิดมืออีกสิบเอ็ดรูปแบบครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาได้ สิบเก้า แกตติ้งในราคา สองพันห้าร้อย บาทแต่ใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดเจ็ดแปด นะครับในราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองครับ เชื่อม Facebook นะครับ มาด้วยเลเวล ยี่สิบสี่ ครับ หน้าโปรไฟล์ของเราไลท์สี่สิบหก ครับ คนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับกำลังจะขาย ไอ ดี แล้วนั่นเองครับ มาดูกันที่แฟชั่นตัวละครของเราครับ ทุกคนครับไพมีสบูฟ้าโคโนอะไรต่างๆครับนะนี่เลยครับ อุ้ย ห้าร้อย บาทมันก็ตึงก็แรงเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆครับ สุดเซตก็จีครับทุกคนครับ ไอ ดี ห้าร้อย บาทผมว่าคุ้มค่านะครับนะ มันจะเป็นนะครับนี่เลยนะครับนะโอ้โหก็จิมี มีทุกอันนะทุกคนดูดิหัวของแบบหัว หัวจระเข้หัวซีบ้าหัวม้าลายหัวหมีนะครับทุกคนครับเขาผ้าปิดปากสุดเท่สุดแรงของเราครับทุกคนครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่แบบว่าพี่ครับต้องการ ไอ ดี ไม่ไม่เกินแบบ ห้าร้อยมีไหมครับงบห้าร้อยนี่เลยครับทุกคนครับนะมาหาเอาได้เลยครับนะมันเป็นคาร์บอนในตัวรันนิ่งครับทุกคนครับนะนี่เลยครับกล่องแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆครับพิมพ์เขียวอีกเยอะแยะครับทุกคนครับพิมพ์เขียวตัวนี้ใช่ปะเฮ้ยเอาไปแลกได้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันหมดหรือเปล่ามันหมดหรือยังนะครับมาดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับของผู้หญิงก็จะตึงๆแรงๆก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับเซต Scarlet Flame ครับทุกคนครับนะเป็นไงครับ Scarlet Flame นี่ก็ตึงเหมือนกันนะครับนะผ้าปิดปงปิดปากอะไรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นตาดงตาแดงของเราใส่ไปเลยครับนี่เลยครับเป็นไงตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับห้าร้อยบาทได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับทุกคนครับไม่มีใครเอามาขายแล้วครับในราคาห้าร้อยบาทได้ชุด อี โว พิมพ์เขียวอะไรต่างๆมากมายครับทุกคนครับนะ มันแบบมันยังแลกได้ใช่ปะ นี่ มันแลกได้ครับมีพิมพ์เขียวขนาดนี้แล้วทุกคนมันมันสามารถแลกได้นะครับนี่เลยนะครับนะ พิมพ์เขียวได้ตั้งมาสองอันนะทุกคนลูกแก้วเนี่ยหาง่ายมากครับ คุณอาจจะแลก เออเซตเซตไหนวะ เซตนี้ได้เลยนะครับนะนี่เลยครับมันแลกได้แล้วครับเอาเก็บลูกแก้วอีกหนึ่งอันก็ก็แลกได้แล้วนะครับนะไปดูที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นฟินิกไฟครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับคอลเลกชันท่าทางกันบ้างครับทุกคนครับท่าเหยียบลูกโป่งครับนะโอ้เติมเงินเยอะเหมือนกันนะครับ ไอ ดี นี้ก็เติมเงินเยอะนะครับทุกคนครับดูดินะครับโกก็มีท่าสวัสดงสวัสดีห้าร้อยบาทได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับแอร์บอร์ดของเราร่มชูชีพผ้าพื้นหลังครับ เอ บี ซี ซี เอส รูปภาพครับตาของเราก็ตามนี้ครับสกายวงสกายวิงครับมาดูอาวุธปืนกันบ้างอาวุธปืนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับลั่นสองครับอันนี้อีกสิบสองวันครับทุกคนครับเอาไปเล่นครับทุกคนครับนะเหมือนกับว่าเราเช่าอ่ะเออห้าร้อยบาทได้ได้สิบสองวันอย่างเงี้ยก็ดีดีดีเหมือนกันนะครับนะ เอ็ม เอ็น ก็สี่ปืนพลาสมากัน เอ็ม จี ที่ ยู เอ็ม พี นะครับทุกคน เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอส ของเราครับทอมสันช็อตกันของเราก็นี่เลยครับนะสีเขียวครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนห้าร้อยบาทได้ขนาดนี้ลองกลับไปคิดกันดูแล้วกันคาคณะสีเขียวครับทุกคนครับนะ มีถั่วตัดระเบิดมือครับทุกคนครับอีกสีรูปแบบไอวอลอีกหนึ่งอันครับอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้เลยค่ะห้าร้อยบาทเชื่อม Facebook ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับ อยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดเจ็ดเก้า ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท เชื่อม Facebook นะครับ ทุกคนมาด้วยเลเวลนี่เลยครับ สี่สิบเจ็ด ไลค์ แปดสิบแปด สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้นะครับ ทุกคนครับนะ ไปดูกันที่ครับสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยปะกดไม่ได้ครับ เนื่องจากว่ามันมีแค่นี้นะครับ ทุกคนครับ ไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของเรา ไม่ว่าจะเป็นมูฟ่าครับทุกคนครับ โคโนฮายโตะอะไรต่างๆครบเซตครับ ไปดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวครับ หัวของเราก็จะตึงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเซตแบบว่าชุดนอนนะครับ ทุกคนครับ นี่เลยครับ กางเกงขาวพี่ตูนครับ วิ่งแบบพี่ตูน แล้วก็นี่ครับ ออร์แกนิกแย้ของเราครับ ทุกคนครับ มีมาให้ครบเซตแน่นอนครับ ทุกคนครับนะ ชุดเซตตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนครับ นี่เลยครับ เรียกใส่กันที่เป็นให้ที่เรียบร้อยครับ ทุกคนครับ ไปดูกันที่แฟชั่นแว่นตาครับนะ มันจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากชุดเซต อาร์ ยู โอ เค มีแน่นอนครับ ทุกคนครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ชุดนงชุดนอนไซตามะสำหรับใครที่หานะครับ นี่เลยครับ อื้อหือ กรองเท้าปีกนกขนาดนี้ครับ ทุกคนครับ มาไม่ค่อยมีใครมีนะครับ มา ผมว่ากิจกรรมนี้นะครับ มันหมดเยอะมากนะครับ ทุกคน แต่ผมไม่ได้สุ่มอ่ะ ผมว่าจะสุ่มอยู่แต่ว่าไม่ได้สุ่มนะครับ เนื่องจากว่าสุ่มไม่ทันนั่นเองครับนะ สายอะไรแรงๆตึงๆกันเลยทีเดียวครับ เสื้อปีกนกกางเกงปีกนกอะไรต่างๆครับ นี่เลยครับทุกคนครับชุดนอนไซตามะครับ ใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงครับ ออร์แกนิกแย้ของเราครับ ก็มีมาให้ครับ เสื้ออีซุสุเต เรดไลน์เป็นไงครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยทักเพจมาได้เลยนะครับนะแฟชั่นกางเกงกางเกงกางเกงขาวพี่ตูนครับ ใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลนะครับนะ ใส่กับหัวนี้ครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ กางเกงปีกนกมีแน่นอนครับ แล้วก็สายไฮลงอะไร อาร์ ยู เค อาร์ ยู เค สปาร์สเตสแลของเราครับ นี่เลยนะครับ ทุกคนครับมาดูที่แฟชั่นรองเท้ากันบ้าง ก็จะตึงๆครับว่าในตัวสปีดครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ พาพิภพไททันนี่เลยครับ ทุกคนครับ ไททันเกาะไททันเอเลนใช่ปะทุกคนครับ บัตรเพิ่มอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้ว โอ้โห เยอะแยะมากมายฝ่าย S ของเราครับ มาดูกันที่เคลลี่กันบ้างครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็จะตามๆนี้ครับทุกคนครับนะยากุซงยากุซ่าอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับแฟชั่นเสื้อผ้าของเราแต่ว่าชุดผู้ชายนี่ตึงๆแรงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงแน่นอนครับ ลงที่คู่หูตัวละครนกฟินิกไฟอะไรต่างๆมาเพนกวินนกเพนกวินอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลกชันท่าทางก็นี่เลยครับท่า Booyah ท่า one put up finger ครับท่าดันพื้นท่าของเราครับนะ ground punch เนี่ยหมดเยอะไปประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับทุกคนครับท่านี้นะครับและสำหรับใครสุ่มเนี่ยก็จะคงจะรู้ดีครับปีกดำปีกขาวนั่นเองครับทุกคนกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดของเราร่มชูชีพภาพพื้นหลังนะครับทุกคนครับก็จะตามนี้เลยรูปภาพ เอ บี ซี ที ตาของเรานะครับสกายวงสกายวิงครับอาวุธปืนของเรากันบ้างครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ เค ครับสกากอซ่า เอ เค นะครับทุกคนครับ เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาร์ครับเป็นไง ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ พี เก้าสิบ ทอมสันของเราอีกสองวันครับเอ๊ะ shotgun ของเราครับสปงสเปซสไนปง sniper pistol ของเราครับมาลีกระทะมีดตัดไม้เบสบอลนะครับฟิตของเรามาด้วยหมัดม่วงครับทุกคนหมัดม่วงง่วงง่ายไงครับหมัดก็ม่วงจะง่วงได้ไงนั่นเองครับนี่เลยครับไอวอลสามอันครับ มาด้วยนะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยครับ บอกเลยว่าแฟชั่นผู้ชายเนี่ยตึงๆแลๆเลยอ่ะแฟชั่นผู้ชายอ่ะตึงๆแลๆนะครับทุกคนครับบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยครับแฟชั่นผู้ชายอ่ะ ตึงแลขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เจ็ดแปดศูนย์ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนมาด้วยเลเวล หกสิบเจ็ด ครับทุกคนครับไลค์ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด สิทธิ์ขั้นสูงก็เหลืองๆเตอะๆเลยนะครับทุกคนครับนี่เลยครับกล้ามทองสำหรับใครที่หลายคนต้องการครับนะพี่ครับเอากล้ามทองมาหน่อยมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะมันมีคนฝากผมก็เอามาขายได้นะครับถ้ามันไม่มีคนฝากผมก็ไม่รู้จะเอามาขายไงมันไม่ผมไม่ผมไม่ใช่ ไอ ดี นะครับไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี นะครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับตัดภาพไปที่อันโลกกันเลยครับทุกคนครับเซตคอบบ้านี่เลยเป็นไง คอบบ้าครับทุกคนคอบบ้ากล้ามทองครับหัวพี่ตูนหัวกางเกงพี่ตูนหัวแบบแลๆตึงๆครับทุกคนหัวขาวกล้ามทองอุ้ยทุกคน ไอ ดี นี้ผมว่าสุดนะครับทุกคนครับนี่เลยครับนะหัวบาวงบาวันอะไรต่างๆสุดเท่สุดแรงของเรามาดูที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตากันบ้างครับ กล้ามทองกล้ามทองเซตอายุเคเซนโซปาโตอะไรต่างๆครับครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับนะดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับเสื้ออายุเคเซนโซปาโตเลยสุดเท่สุดแรงครับหน้ากากดงหน้ากากดำโรงหลอมของเรามาดูที่แฟชั่นหน้ากากเสื้อผ้ากันบ้างครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดนงชุดนอนไซตามะ ก็มีมาให้ครับทุกคน อา ยู โอ เค สุดเท่สุดแรงครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะกล้ามทองที่หลายคนต้องการตามหาครับอุ้ยทุกคนเซตนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับทุกคนครับนะทรงผมสุดเท่สุดแรง กล้ามทองของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับนะเสื้อ อา ยู โอ เค ของเราก็มีมาให้นั่นเองครับเอซุสุดเท่สุดแลนะครับก็ตามนี้เลยนะครับยากุซงยากุซ่าฟินงฟินิกอะไรต่างๆครบเซตครับต่อไปดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนะสายไฮลงไฮไลท์สุดนงสุดนอนไซตามะกางเกงขาวพี่ตรงพี่ตูนครับ และในค่า สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยค่าฝากนะครับทุกคนครับค่าฝากก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับเอา สี่พัน เนี่ยไปหารด้วย สิบ นั่นเองครับก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองครับถ้าคุณอยากฝากขายแพงคุณก็ต้องเตรียมเงินค่าฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะถ้าคุณอยากฝากขายถูกๆเนี่ยเอออยากจ่ายค่าฝากถูกอยากจ่ายสักหนึ่งร้อยบาทคุณก็ลองขาย หนึ่งพัน บาทนะครับนะค่าฝากมันก็จะถูกลงด้วยนะครับถ้าคุณขายแพงค่าฝากมันก็จะแพงตามนะครับแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอูอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับอันนี้มีแล้วนี่หว่านะครับนะบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้วบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบอันนี้เลยครับคิดสั้นอันนี้เอาไปแลกแว่นตา ยู โอ เค น่าจะมีเป็นที่เรียบร้อยเลยครับบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบครับนะทุกคนครับนะไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับ ตัวละครผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นหัว อาร์ ยู โอ เค สุดเท่สุดแรงของเรานะครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่คอนครับแว่นตา อาร์ ยู โอ เค เป็นไงมีแน่นอนนะครับทุกคนครับว่า ไอ ดี นี้ผมบอกไว้ว่าสุดนะครับสุดจริงครับนะแว่นตา ยู โอ เค ของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับสำหรับใครสายไฮไลท์เนี่ย ถูกใจแน่นอนครับ นี่เลยครับทุกคนกล้ามทองกล้ามทองอะไรต่างๆกล้ามทองเนี่ยผมบอกเลยว่า กิจกรรมกล้ามทองถ้าตีเป็นเงินเนี่ยชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะกล้ามทองเนี่ยเพราะว่า ไม่รู้อ่ะเพราะว่าผมตอนผมสุ่มอ่ะ กล้ามทองผมหมดไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่า พันห้า พันห้า บาทอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะทุกคนครับแต่ ไอ ดี นี้ สี่พันห้าร้อย บาทผมบอกเลยว่าบวกกับไอเทมอื่นๆผมเลยคุ้มค่าคุ้มราคามาดูที่คู่หูตัวละครแบร์ นกฟีนิกซ์ไฟอะไรต่างๆคอลเลกชันท่าทางครับอุ้ยนี่เลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทมันต้องคุ้มหรือเปล่า มี เอ เค ขนาดนี้อ่ะทุกคนครับนะใครคิดว่าแพงไปเติมเองนะครับทุกคนครับนะ เอ เค นี้ถ้าเติมเองเนี่ยหมดประมาณ หกพัน บาทนะครับนะกระบอกเดียวเนี่ย หกพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย เพชรอ่ะท่าทางท่าทางอะไรต่างๆครบเซตครับ มีปักธงบ่เนี่ยนะครับแล้วนี่เลยครับปักธงก็มีครับทุกคนโป่งเขาให้ครับทุกคนกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับทุกคนล่มชูชีพก็นี้เลยครับนะภาพพื้นหลังรูปภาพ เอ บี ซี ที เอส ตาของเราครับสกายองสกายวิงของเรามาท่าประเทศดูอาวุธปืนกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับทุกคน damage อัตราการยิง เป็น skin ปืนที่ดีที่สุดใน เอ็ม โฟร์ แล้วหรือเปล่าครับทุกคนทำดูดิ เอ เค Level เจ็ด ครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนครับนะ เอ เค ขาวมังกร เอ็ม สิบสี่ สกาคิวปิดเลิฟครับในอีกสิบเอ็ดวันครับกอซ่า เอ เค สองสิบเก้า ฟาร์มาร์ เอส วี ดี ของเรา เอฟ เอ็กซ์ แปด สีแดง ก็อยากได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับ skin ปืนหลักครบๆอ่ะคุ้มค่าแน่นๆเลย skin ปืนหลักครับทุกคนครับไม่ว่าใครจะ สีแดงขนาดนี้อ่ะเขาไม่ใส่กันหรอกครับถ้าคุณมีสีแดงคุณจะไม่ใส่ skin นี้แน่นอนนะครับนะ เอ จี เอส เอ็ม จี ของเราครับทุกคนครับนะ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ ครับทุกคนแปดกระบอกนี่ครับคอปป้าอีกคอปป้าก็จะตามไปเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนครับเอ วี เอส ของเราครับ พี เก้าสิบ ของเราก็นี่เลยทอมสัน skin ของทอมสันของเราใส่ไปเลยครับดูที่ shotgun ครับทุกคนครับลูกซองอีโวสีเขียวสีขาวอะไรต่างๆสเปซที่สามก็บอก เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ถาวรสไนปงสไนเปอร์พิตัน เอ แปดสอง บี ครับ ผมว่าคุ้มนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทได้ท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยหมัดไฟอะไรต่างๆครับฟิตของเราระเบิดมือฟิตหมัดม่วงครับทุกคนระเบิดมืออีกยี่สิบสามรูปแบบไอวอลอีกสิบสองอันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม สิบเก้า Gatling ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้าเจ็ดแปดหนึ่งในราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดไหลหกหกสามเก้าสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาไปที่แรงเลยว่าไดไดสี่อ่ะเออไดสี่ สามพันหนึ่งอีกหนึ่งร้อยแต้มก็ขึ้นได heroic แล้วนะครับทุกคนครับนั่นนี่เลยครับห้าสิบดาวโคตรเวอร์ เมื่อบางอลังการครับตัวนี้ตัวตึงแน่นอนครับทุกคนครับนะ ไอ ดี นี้นะครับนะมาด้วยตัวละครบูฟ่าโคโนอโลคฮายโตะอะไรต่างๆครบเซตครับไปดูที่แฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างครับ นี่เลยครับหัวขาวบูแมริโอเนตอะไรต่างๆครบเซตครับหัวน้ำเงินหัวบราวันของเรา บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาครับสุดเซต อาร์ ยู เค มีแน่นอนครับเห็นแว่นตาแล้วปะเห็นหัวสุนัขจิ้งจอกแล้วใช่ไหมนะครับนี่เลยครับผ้าปิดปงปิดปากครับใส่แมสเก็บทรงนิดนึงนะครับทุกคนหน้ากากแดงหน้ากากดำของเราผ้าปิดปากตัวนี้มีแน่นอนนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นครับตาดงตาแดงเสื้อผ้ากันบ้างครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยมีแน่นอนครับเอสุดสุดเท่สุดแรงครับเดี๋ยวผมหาแบบเออผมหาชุดเวลเจ็ดสิบไม่เจอนะครับทุกคนครับนี่ไง มันก็มีอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับนะหาไม่เจอครับกล้ามดงกล้ามดำนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแอสตันบีดกล้ามดำเสื้อซีซั่นสี่ซีซั่นสองซีซั่นสามเป็นไง สอง สาม สี่ครับทุกคนครับเอสุดสุดเท่สุดแลมีให้มาให้ไปที่เรียบร้อยครับเสื้อโครงกระดูกของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับสายไฮไลท์บอกเลยว่าเสื้อโครงกระดูกมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ แพ็กเกจเรดไลน์สำหรับใครที่ชื่นชอบเรดไลน์เสื้อไก่แปดบิต ตึงๆแรงๆกันเลยเดี๋ยวเอาไปแอคโซนในฟรีสไตล์บอกเลยว่า แปดบิตเนี่ยนะครับนะก็เป็นของ rare นะครับเห็นหลายคนถามหานะครับนะกางเกงปีกนกของ RUOK สุดเท่สุดแรงอุ้ยใส่เซตนี้เข้าไปอ่ะ ก็โคตรเท่อะทุกคนจริงๆนะครับทุกคนครับนะในตัว running ของเราก็มีมาให้นะครับทุกคนครับแพ็กเกจตัวละครชุดรอยัลหลอดของเราแพ็กเกจครับทุกคนบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วพิมพ์เขียวอุ้ยสกาแต่ท่านมาเอาไปแลกได้เลยนะเนี่ยนะครับทุกคนครับนี่เลยครับลูกกงลูกแก้วอะไรครบทุกเซตครับทุกคนไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงครับ นี่เลยครับสายอายุโอเคครับทุกคนครับมีมาให้เนี่ยเรียบร้อยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตรงแว่นตา ใส่เอสุดสุดเทสุดแลของเราก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะ นะครับสกาเลตเฟมซูเหมยฟางอะไรต่างๆครบเซตครับไปดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตากันบ้างครับ นี่เลยนะครับนะเป็นไงตึงๆแรงๆปะ ใส่เสื้อฮิวอีกแรงแดงซีซั่นสิบซีซั่นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะแรงแดงทุกเซตอ่ะจริงๆบอกเลยนะครับนะใส่ชุดนี้เข้าไปเลยนะครับทุกคนครับนะเสื้อเลเวลรอยัลลอดอะไรต่างๆครบเซตครับกับอีกเสื้อไก่เป็นบิดใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงใส่เข้าไปในโซนฟรีสไตล์บอกเลยว่าได้ผัวออกมาแน่นอนครับ เออนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นรองเท้าครับในราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับทุกคนได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแพ็กเกจตัวละครอื่นดูแล้วนะครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนกฟินิงฟินิกอะไรต่างๆครับ หรือเจ็ด skin ไฟครับคอลเลคชันท่าทางท่า One Plus Finger ครับทุกคนท่าหัวเราะท่าอะไรต่างๆครับ นี่ Booyah Showtime อะไรต่างๆครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่าไม้ของเราครับสวัสดีสวัสดีกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกล่องดวงใจของเราครับทุกคนครับยานพาหนะแอร์บอร์ดใช่ปะโลบบอร์ดสังกะสีมีแน่นอนครับเนื่องจากว่ามีเซตซีซั่นสามของเรานะครับนะ มันจะเป็นซีซั่นสามนั่นเองครับอืมซีซั่นสูงซีซั่นสามจะเป็นบอร์ดสังกะสี นะครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อโครงกระดูก นะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนครับตาผู้ดงผู้ดีตาเรายอดหลอดอะไรต่างๆครับสวมใส่บอกเลยว่าใครมีตานี้จะเป็นผู้เล่นในตำนานบอกเลยว่าเล่นมานานมากนะครับทุกคนเล่นสามเดือนก่อนอ่ะเออเพิ่งเปิดได้สามเดือนมันจะมีชุดซีซั่นสามใช่ปะ นั่นแหละครับทุกคนครับมาดูที่คลังอาวุธครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ครับ ak มังกร เอ เค Unicorn ครับทุกคน เอ็ม สิบสี่ สกา สกาคิวปิดเลอร์ เอ เค Unicorn เนี่ยไม่กลับมาประมาณโอ้โหสามปีตั้งแต่เปิดเซิร์ฟใช่ป่ะทุกคน มันยังไม่กลับมานะครับทุกคน เอ็ม สองสิบเก้า ฟาร์มาร์ เอส วี ดี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเรา เอ็ม หกสิบ เอ็น เก้าสี่ ครับ เอส เอช ที เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอ พี ศูนย์ พี เก้าสิบ ของเรา shotgun ก็นี่เลยครับ ลูกซองอ่าไบโอฟอร์สสโปสเปซนี่อีก สี่ วันครับทุกคนครับสเนปงสเนเปอร์คาเก้าแปดพิสตันของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลนี่เลยไม้เบสบอลตัวนี้ครับซีซั่นสามของเราคาตนะ แคนเดสไตล์ Plus Plus นะครับหมัดหมัดหมัดม่วง เค โอ Fit ของเราระเบิดมืออีกสิบสี่รูปแบบไอวอลอีกสี่อันครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม สิบเก้า Gatling ในราคา สองพันสองร้อย บาท ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคน